ครับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เกิดฝนตกหนักสะสมและก็เกิดน้ำป่าไหลหลากครับน้องยิงออม
ค่ะ
ตั้งแต่วิภาวดี ชัยยาถาช่างนะครับ
อืม ค่ะ
แน่นอนครับได้รับความเดือดร้อนกันไล่ตำบลนะครับไล่หน่วยงานเข้าให้การช่วยเหลือรวมถึงคำเตือนเรื่องสภาพอากาศคลื่นลมแรงในระยะท้องทำวันนี้ด้วยเรื่องนี้เป็นผันพลื้นะครับเราไปพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านประวิทย์ไทยประยูรนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บ่าวเกี้ยงและน้องหญิงอ้อมที่และท่านผู้รับชมทางบ้านที่เคารพทุกท่านครับ
ครับท่านรองครับเราผ่านเรื่องของน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ สามอำเภอนะครับอยากให้ท่านได้สรุปความเสียหายนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมความเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่หกถึงเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเราประสบภัยเนี่ยสามอำเภอนะครับก็คือวิภาวดีชัยยาท่าฉางสามตำบลด้วยกันสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับ
ครับ อืม
พี่น้อง ประมาณสามร้อยหกสิบครัวเรือน หนึ่งพันสองร้อย ราย แล้วก็มีเสียชีวิตเป็นหนึ่งรายเป็นชาวพม่าที่สูญหายนะครับเนื่องจากถูกกระแสน้ำพัดนะครับ
ค่ะ
มีที่น่าเป็นห่วงและก็น่าตกใจก็คือเรื่องของกระแสน้ำที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับไหลมา
โอ้โห
เนื่องจากว่าเป็นเป็นน้ำป่านะครับไหล
ครับ
ค่ะ
ขึ้นลงมา มีการเกิดฝนตกในแนวต่อระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีพังงาและระนองตกในแนวเทือกเขาก็เลยทำให้น้ำเนี่ยค่อนข้างจะมาแรงนะฮะ
อืม
แล้วก็สร้างความเสียหายให้จำนวนมาก
ครับ
บ้านเรือนพี่น้องเนี่ยเสียหายทั้งหลังเนี่ยถ้าที่สำรวจกันเมื่อวานนี้นะฮะอัปเดตกันเมื่อวานนี้ก็เสียหายทั้งหลังเนี่ยมากถึงสิบเอ็ดหลังด้วยกัน
โอ้สิบเอ็ดหลังเลยนะครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เสียเสียหายบางส่วนเนี่ยกว่าสามสิบหลังนะครับ
ครับ
ก็ถนนเนี่ยเสียหายไปยี่สิบห้าสายคอสะพาน ท่อระบายน้ำสะพานเสียหายไปทั้งหมดประมาณยี่สิบแห่งนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็มีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมกระทั่งถึงการวางสะพานโดยหน่วยนปคที่สี่สิบหกนะครับได้ไปวางสะพานเหล็กเนี่ยฮะเพื่อให้พี่น้องสามารถสัญจรได้เป็นปกตินะครับบรรเทาความเดือดร้อนไปซึ่งส่วนราชการตอนนี้นะครับลงไปในพื้นที่วันนี้ก็ลงลงไปเยอะนะฮะ
อืม
ที่สำคัญก็คือท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งอยู่ในพื้นที่ได้ประสานงานกับส่วนราชการที่เข้าไปไม่ว่าเป็นอบจ เป็นแขวงทางหลวงเป็นศูนย์ปภเขตสิบเอ็ดรอยี่สิบห้าพันสามนะหน่วยทหารนะฮะกองบินเจ็ดนพคที่สี่สิบหกมทบสี่สิบห้า
อืม ครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับทางชลประทานนะครับทางปภสาขาแล้วก็มูลนิธิต่างๆกำลังเข้าในพื้นที่เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องในการที่จะทำความสะอาดบ้านเรือนแล้วก็บูรณะ
อืม
ถนนหนทางต่างๆให้กลับคืนมาโดยเร็วซึ่งวันวันนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังต่อนะครับไม่ใช่หมายความว่า
อืม
พายุเนี่ยจะขึ้นฝั่งที่อินเดียแล้วในวันนี้พรุ่งนี้
ค่ะ
ครับ
เนี่ยนะฮะ แต่พายุอัศนีเนี่ยเขาก็จะดึง มวลอากาศมวลความชื้นเนี่ยจากอ่าวไทยเนี่ยเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางได้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็
ค่ะ
อืม
แน่นอนแล้วครับการที่ดึงมวลอากาศมวลความชื้นเข้าไปสู่ศูนย์กลางเนี่ยก็เลยทำให้ลมเนี่ย มีผลกระทบต่อภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยมากกว่าฝั่งตะวันตกในช่วงนี้นะครับ
อ
ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยอาจจะเสมอเสมอกันตะวันตกบ้างตะวันออกบ้างแต่ต่อไปนี้เนี่ย
ืม อืม
ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะได้รับผลมากกว่าฝั่งตะวันตกก็คือฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับย้ำว่าตรงนี้นะ
อืม
ยังตกต่อเนื่องไปนะอีกอย่างน้อยก็อีกห้าวันนะครับตลอดสัปดาห์นี้นะครับยังตกต่อ
อื ม
ค่ะ
เนื่องนะครับและที่สำคัญก็คือการพยากรณ์อากาศเนี่ยทางกรมอุตุได้เรียนว่า ตกหนักบางแห่งนะครับตรงนี้เลยครับเป็นสิ่งที่เราต้องกังวลนะครับว่า
ครับ
จะต้องเฝ้าระวังกันต่อไปโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่สูงต่างๆแล้วก็พื้นที่ริมตลิ่งที่ที่อาจจะมีฝนตกขึ้นมาในพื้นที่ภูเขาพื้นที่ป่าเขาได้ในส่วนนี้นะฮะคือสิ่งที่เราจะต้องแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนของเราซึ่งอาศัยอยู่ในแนวของที่ลาดเชิงเขาส่วนที่
ค่ะ ค่ะ
อืม
สองก็คือชาวประมงนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบอาชีพในการเดินเรือต่างๆนะครับก็ยังต้องเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากว่ากระแสลมเนี่ยยังคงแรงอยู่นะครับยังคงแรงอยู่แล้วก็คลื่นเนี่ยก็จะสูงประมาณ
ครับ
หนึ่งถึงสอง เมตร หนึ่งเมตรกับสองเมตรต่างกันเยอะมาก
ค่ะ
<laughs> ต่างกันเยอะมากนะถ้าเราอยู่ในทะเลเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
หนึ่งเมตรจะดูว่าเป็นคลื่นเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเรือเราขนาดเล็กเนี่ยถ้าไปอยู่ในช่วงที่ฝนตกนะในกลุ่มที่ฝนตกด้วย จะทำให้คลื่นลมเนี่ยแรงขึ้นฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเรื่องของการเดินเรือในช่วงนี้ด้วยครับ
อืม
ค่ะอันนั้นก็คือในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศในพื้นที่บ้านเรานะคะตอนนี้ถ้าพูดถึงพายุอัศนีกันบ้างค่ะท่านคะเรามีการเฝ้าระวังรวมไปถึงมีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะ
อืม
การแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับนอกจากมิสเตอร์เตือนภัยก็การออกอากาศทางสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ต่างๆที่เรา
ครับ
เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับช่วงหลังเนี่ยเราก็จะมาเน้นที่หอกระจายข่าวมากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับ โดยส่วนราชการเนี่ยเมื่อแจ้งไปแล้วเนี่ยจะต้องมีการติดตามด้วยว่าพี่น้องประชาชนได้มีว่าได้รับรู้หรือไม่ได้ตื่นตัวในการเฝ้าระวัง
ครับ
ป้องกันตัวเองหรือไม่ด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นคงไม่ใช่บอกว่าเออออกอากาศไปแล้วออกวิทยุไปแล้วออก NBT ไปแล้วนะ
อืม
เราจะต้องมีการ ตามไปด้วยว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยรับรู้ข้อมูลข่าวสารนั้นหรือยัง
ครับ
เพราะแน่นอนนะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องทำมาหากินนะฮะจะมานั่งฟังวิทยุตลอดเวลาก็คงไม่ใช่แต่นั้นก็
อืม
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยก็จะต้องไปติดตามว่ากลุ่มพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่างๆเนี่ยรับรู้ข้อมูลนั้นหรือยังได้มีการเตรียมการหรือยังอันนี้ก็คือเรียกว่ามีการตรวจสอบย้อนกลับนะการ
อืม
ค่ะ
ครับ
ของการรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้วยครับ
ครับผมเห็นภาพการช่วยเหลือที่เกิดขึ้นในวิภาวดีชัยยาและก็ท่าฉางนะครับค่อนข้างจะพร้อมเพรียงทีเดียวครับอยากให้ท่านได้พูดถึงความพร้อมของเจ้าหน้าที่เครื่องไม้เครื่องมือในการบรรเทาภัยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับสุราษฎร์ธานีเราเตรียมพร้อมกันมาเป็นตลอดนะฮะเป็นระยะแล้วก็ต่อเนื่องมาซึ่งการเตรียมพร้อมเป็นประจำการฝึกซ้อมบ่อยๆเนี่ยก็เลยทำให้การเข้าใจนะฮะแล้วก็การร่วมไม้ร่วมมือเนี่ยมีความแนบแน่นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งแนวทางการบริหารจัดการหรือการทางการช่วยเหลือเนี่ยทางรัฐบาลโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรี ได้มีมติในการประชุมเมื่อวันที่สาม ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะเมื่อวันที่สามธันวาคมนี้เองคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบสิบสามมาตรการ
ครับ
สิบสามมาตรการในการที่จะบริหารจัดการและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งสิบสามมาตรการเนี่ยก็จะเพิ่มเติมจากมาตรการเดิมๆที่เราเคยมีอยู่ทุกปีเนี่ยอยู่ประมาณ
อืม
เมื่อก่อนเรามันจะมีแปด คราวนี้เราเพิ่มอีกห้า
ค่ะ
นะครับ
อ
อืม
ห้า
ืม
การที่สำคัญสำคัญนะฮะผมผมผมไม่ไล่ทั้งหมดนะฮะเอาสำคัญสำคัญก็คือเรื่องแรกก็คือการใช้
ครับ
ข้อมูลนะครับการใช้ข้อมูลในการบริหารจัดการมากยิ่งขึ้นนะครับชี้เป้ามาเลยว่าตรงไหนอย่างไรนะครับอันนี้ใช้ข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ใช้ข้อมูลจากภาพถ่าย อากาศทางดาวเทียมเนี่ยมามาประกอบแล้วก็ชี้เป้าไปเลยเป็นรายตำบลรายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สองก็คือการบริหารจัดการเนี่ยให้
อืม
ให้ลิงก์กันหมายถึงว่าให้เชื่อมโยงกันระหว่างภัยแล้งและอุทกภัย นะครับอย่างช่วงนี้นะครับเราเจอเรื่องของอุทกภัยแต่ว่าอีกสองเดือนข้างหน้าเราอาจจะเจอฝนทิ้งช่วงหรือภัยแล้งขึ้นมาได้
อืม อืม
ค่ะ
ฉะนั้นการบริหารจัดการน้ำเนี่ยก็จะต้องดูควบคู่กันไปทั้งเรื่องของอุทกภัยและภัยแล้ง
ครับ
เรื่องที่สามนะครับเรื่องของการกำหนดหน่วยงานต่างๆที่จะบูรณาการช่วยเหลือกันนะครับกำหนดเลยว่ากรมอะไรกระทรวงอะไร อำเภอตรงไหนหน่วยไหนรับผิดชอบนะก็จะระบุเรื่องของหน่วยงานที่จะลงไปช่วยเหลือและก็ บรรเทาทุกข์ให้แก่พี่น้องเนี่ยทั้งระดับส่วนกลางก็คือกรมกระทรวงและระดับจังหวัดนะครับแล้วก็รวมกระทั่งถึงระดับอำเภอและท้องถิ่นนะครับ ส่วนสุดท้ายเมื่อกำหนดหน่วยงานแล้วมีแผนงานแล้วเตรียมพร้อมแล้วก็กำหนดระยะเวลาในการดำเนินการไว้ด้วยนะครับว่า
อืม
แต่ละหน่วยจะต้องดำเนินการในเรื่องนี้เมื่อไหร่เช่นการขุดลอก การกำจัดผักตบชวาการกำจัดสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคในทางน้ำไหลต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะกำหนดระยะเวลาเอาไว้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเรียกว่า ลงในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นครับสำหรับมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็ศูนย์บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติซึ่งมีท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์อยู่ครับ
ค่ะเรียกว่าเราก็มีความพร้อมจากการร่วมมือกันของหลายๆภาคส่วนนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าเหมือนที่เราทราบค่ะท่านคะเวลาเกิดเหตุแต่ละครั้งเนี่ยความสูญเสียมันเกิดขึ้นไม่มากก็น้อยค่ะ บางครั้งเราต้องยอมรับว่ามันเกิดจากภัยธรรมชาติจริงๆ แต่ว่าบางทีความสูญเสียเนี่ยค่ะเราก็พบว่าเกิดจากความประมาทด้วยเช่นเดียวกัน เช่นบางคนเห็นน้ำที่มันแบบทะลักมาแล้วก็
ขับรถ
ขับรถฝ่าไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ตรงนี้เราจะมีคำแนะนำยังไงบ้างคะท่านรองคะ
ครับวันนี้ก็ต้องแจ้งเตือนกันนะครับแจ้งเตือนแล้วก็ทำความเข้าใจกันบ่อยๆว่า ฝนฟ้าเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาแล้วเนื่องจากว่ามันตกเฉพาะที่แล้วก็ทำให้ความแรงของน้ำเนี่ยมากขึ้นประกอบกับพืชผลอาสินการประกอบอาชีพของพี่น้องเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปก็เลยทำให้น้ำเนี่ยทะลักลงมาเรียกว่าน้ำทะลักอ่าแล้วก็ตรงนี้จะต้องสร้างความเข้าใจใหม่ว่ามันไม่เหมือนคราวที่ผ่านผ่านมานะไม่เหมือนปีที่แล้วแล้วนู้นนะเออ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
สมัยปู่สมัยพ่อเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราเราต้องทิ้งความคิดนั้นไปก่อนแล้วก็มาเอาณปัจ